Jeg jakter katt og
สอง
Jeg
ไทย
Murbæsj.
หลอกลวง
Hele
แม่พวงมาลัย
โอ้ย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 
มารักกับพี่
เบื่อกันหรือยังกับโฆษณากวนใจ กดข้ามเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที ตอบโจทย์สายตระหนี่แบบเราเกตหนึ่งหกแปดช็อปบริการแอปพรีเมียมราคาย่อมเยา YouTube Premium ไม่เป็นไร เพราะ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น รวดเดียว หก เดือน เพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบแปด ฟรีสติกเกอร์คันแลนและพี่จอง รวดเดียว หนึ่ง ปี เพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบเก้า ฟรีสติกเกอร์น้องหมูเด้งสุด cute Spotify ลดครึ่งราคาทั้งร้าน Netflix ถูกสุดแค่ สิบห้า บาทเท่านั้น ลดยกร้าน ให้มากกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ที่เกตหนึ่งหกแปดช็อปบริการดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงช็อปเลย
โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม My Summer Car กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นี่ฮะผมว่าจะมาแต่งรถเพิ่มสักหน่อยนะครับผมเนื่องจากว่ารถเรานี่มันยังไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะครับหลังจากเราเอาชุดแต่ง จี ที มาใส่แล้วเนี่ยเอ่อมีคนบอกว่ามันมีลายของ จี ที ด้วยเนาะแต่ว่าผมไม่ไม่ไม่ค่อยชอบสีหรือว่าลายของ จี ที สักเท่าไหร่นะผมว่าสีแดงนี่แหละสวยสุดละนะครับก็เลยไม่ได้ไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาติดเครื่องเสียงเว้ยทุกคนนะเพราะว่าเครื่องเสียงของเราเนี่ยมันเป็นวิทยุง่อยๆธรรมดานะครับ อ่าเปิดไงวะเนี่ย นี่ นี่ อ่าเดี๋ยวจูนจูนจูนสักหน่อย จูนขึ้นจูนขึ้น อ่าไม่มีขึ้นเลยว่ะ วิทยุเจ๊งไปแล้วมั้ง
Vieskan Vapaamuurareiden salainen vuosikokous ensi sunnuntaina.
อ่า อ่ามีเสียงละ อ่า
Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaattori.
อันนี้น่าจะเป็นข่าวหรือเปล่า ไม่แน่ใจอย่าฟังเพลงอย่าฟังเพลง มีเพลงให้ฟังไหม อ่า <laughs> เพลงอะไรวะเนี่ย อ่า อันนี้ก็เป็นเครื่องเสียงติดรถนะครับ เสียงแบบว่า ไม่ค่อยเพราะสักเท่าไหร่เบสไม่แน่นว่างั้นเถอะนะครับผม ไม่ work ไม่ work เดี๋ยวเราเปลี่ยนดีกว่าเอาเครื่องเสียงใหม่มาใส่นะครับเราจะใส่เป็นแบบอ่าซับวูเฟอร์ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบเบสแน่นๆนะครับผมเดี๋ยวเราเอาของเก่าออกก่อนนะอันนี้ผมปิดไว้เป็นแผ่นโง่ๆนะครับผม อ่าเป็น แผ่นปิดธรรมดาธรรมดานะครับเดี๋ยวเราจะไปกลับไปที่บ้านกันอ่ากลับมาที่บ้านนะครับมันจะมีอีกแผ่นหนึ่งนี่จะเป็นแผ่นแบบนี้นะเอาไว้ใส่ลำโพงดอกใหญ่ๆได้นะครับอ่าเก็บไปนะครับผมแล้วก็เราจะมาสั่งซื้อลำโพงที่แคตตาล็อกนี่นะครับผม เราจะเปิดไปที่หน้าลำโพงนะครับอ่านี่นี่นี่มันจะมีเครื่องเล่น ซี ดี นะครับผมแล้วก็เป็น power amp นะครับผมแบบนี้เลยนะครับอ่าสั่งมาเลยครับผมอ่า power amp นี่ พันเก้าร้อย นะครับส่วนเครื่องเล่น ซี ดี นี่ พันสามร้อย นะครับอ่าเราก็จะใส่จดหมายไว้แบบนี้เลยนะครับจากนั้นเราก็จะมาหย่อนที่ตู้นี้นะครับผมนะตู้ไปรษณีย์ที่ร้านนี่แหละนะครับผมเราจะต้อง หย่อนเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยว ผมหามุมดีๆก่อน <laughs> ไม่ลงผมต้องหย่อนไงวะเนี่ยฮึบโอเคลงเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นอ่าตอนนี้ร้านยังไม่เปิดนะครับผมจากนั้นเขาจะให้รอประมาณวันสองวันนึงไงนี่แหละนะครับผมแต่ว่าผมสามารถใช้ mod ได้เลยนะครับเราจะไปที่ skip post order นะครับกดไปที่ skip post order เนาะแล้วก็ เร่งเวลาอีกสักหน่อยนี้ให้ร้านเปิดนะครับผม อ่าจากนั้นเราก็มาจ่ายตังค์นะครับ
No morjesta tiski ja tiskit koneeseen.
อ่า สามพันเก้าร้อย นะครับจ่ายไปแล้วเรียบร้อย ไหนมาดูของซิมายัง มาแล้วของมาแล้วทุกคนนี่ นี่เป็นไงของมาแล้วของมาแล้วอันนี้น่าจะเป็น อ่าเครื่องเล่นซีดีนะครับผม ไหนลองดูซิแกะมา อ่าเป็นเครื่องเล่นซีดีนี่ครับเดี๋ยวเราเอาประแจมาก่อน ประแจเราก็ ทิ้งไว้ทั่วเลย
On se kyllä helvetti säätä tätä ihmeellisesti,
นะ <laughs> เดี๋ยวเราถอดอันเก่าออกก่อนนะครับผมถอดอันเก่าออก
ei se voi mitään. Joskus minulla on keskellä yötä soittanut niin kuin Jonni Jonna.
อ่าตอนนี้ แบตจะหมดแล้วเดี๋ยว ผมขออนุญาตทำการ
Kyllä se kerkesi kyllä vähäksi aikaa pois.
ถอด น็อตอันเก่าออกก่อน นะครับ อ่าเป็นเครื่องเสียงเอ๊ะเดี๋ยวเหมือนเครื่องเสียงจะไม่
Kyllä pistää vihaisesti.
ได้
Kyllä olisi ruvennut ottamaan tuon
จะจะไม่ได้อันนี้หรือ เปล่าไม่ได้ใส่อะไรหรือเปล่าไม่ได้ใส่น็อตหรือเปล่า
puhelin kyllä ihan
นี่ไงถอดได้เลยนะครับ อ่าแล้วมันหายไปไหนแล้วล่ะ เอา ร่วงไปไหนแล้ว ถอดปุ๊บหายไปเลยเดี๋ยว วิทยุเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะหายไปแล้วทุกคน เฮ้ย ล่วงล่วงไปไหนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมา อยู่คารถแบบนี้ไม่ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวขับขับไป มีปัญหา อ่าผมขออนุญาตถอดฝากระโปรงออกก่อนอ่ะไหนๆก็ถอดแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตด้วยเลยนะครับเพราะว่า แบตเดิมมันใกล้จะเจ๊งแล้วนะครับผม มาเอาเรดิโอเก่ามาเรดิโอเก่าเราไม่ได้ใช้นะทิ้งมันไปนะครับผม แล้วก็เอาเครื่องเล่นซีดีมาครับ อ่าเครื่องเล่นซีดีอันใหม่ใส่เข้าไปนี่ ไหนลองเปิดดูดิลองเปิดดูดิใช้งานได้ไหม อ่าเปิดไง อ่า อ่า โอเค ใช้ได้ใช้ได้ เพลงอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่ออกกัน <laughs> ต่อไปเราก็จะเอาเจ้าตัว Subwoofer Panel นะครับมาใส่นะครับ ก็คือตัวที่เอาไว้ติดลำโพงข้างหลังนั่นแหละนะครับผม อ่าโอเคใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะไปเอาแอมมานะครับผม เอาแอมมาแอมมา นี่ยกกล่องมาเลยครับ ยกกล่องมาแล้วก็แกะนะครับผมเราจะได้ลำโพงดอกใหญ่ๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับโอ้สองร้อยวัตต์นะครับผม รับรองว่าดังสะใจสะใจถูกใจเราแน่นอนนะครับไม่ขึ้นเครื่องหมายถูกให้เลยอ่ะแล้วเราจะใส่ไงวะเนี่ยสงสัยต้องมาใส่ข้างนอกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เอาถอดออกมาแบบนี้ก่อน แล้วก็เอาลำโพงใส่แบบนี้ ได้ไหมเออได้ได้ได้มันอ๋อมันทำอย่างนี้ ทำแบบนี้นะครับผม เอาเอามาใส่แบบนี้เลยนะครับ อันนี้มันเขียนว่าซ้าย ซ้ายขวาอ่าแล้วเราก็ขึ้นไปบนรถนะครับแล้วก็ เอาไปใส่แบบนี้อ่าเรียบร้อยต่อไปก็เอาแอมมานะครับผมเจ็ดร้อยวัตต์นะครับ อ่าแอมเจ็ดร้อยวัตต์ใส่เข้าไปตรงนี้ อ่ามันขึ้นเครื่องหมายถูกแล้ว โอเคขันน็อตเบอร์อะไรครับ น็อตเบอร์อะไรเบอร์ห้านะครับผม อ่าน็อตเบอร์ห้าน็อตเบอร์ห้า เปิดมาเอาเบอร์ห้ามาครับ โอเคมา เอาเบอร์ห้ามาไขนะครับผม ไขเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เสร็จแล้วทุกคน เสร็จแล้วเหลือแค่ต่อสายไฟนะครับ เอาสายไฟมา อ่าสายไฟมานะ เดี๋ยวผมจะสอนว่าต่อยังไง อ่าเดี๋ยวเราจะต่อจากลำโพงก่อนนะครับ จากลำโพงไอ้เนี่ยนี่นี่นี่จากตรงนี้นะครับ ซับวูเฟอร์ด้านซ้ายมาที่แอม อ่าแล้วก็ซับวูเฟอร์ด้านขวา มาที่แอมนะครับ แล้วก็จากแอม จากแอมมา มาเครื่องเล่นเรา อ่าแล้วก็จากแอม จากแอมมา radio harness มันจะอยู่ประมาณตรงนี้อ่า มาแบบนี้เลยนะครับ มาต่อกับแอม โอเคเรียบร้อย น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะน่าจะใช้ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ อาสายไฟไปเก็บอ่าแล้วก็มาฟังเสียงเรา เราจะมาฟังเสียงเครื่องเสียงใหม่กันนะครับโอเค เปิด ว้า โอ้ โคตรดังอ่ะ <laughs> ดังจะจัดทุกคน นี่ เอาเรื่องเอาเรื่อง ว้า
Makuina suklaamokka ja
Everything you've done.
ดังเกิน <laughs> แล้วดูแบตเรานี่ขีดแดงแล้วใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนแบตก่อน อ่าเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแบตดีกว่านะครับผมใช้เบอร์อะไร ใช้เบอร์แปด อ่าน็อตเบอร์แปดมา เบอร์แปดนะครับเบอร์แปด แล้วก็ไปซื้อแบตใหม่ เปลี่ยนแบตหน่อยเปลี่ยนแบตหน่อย
No niin, tattista tämänkertaisesta.
สวัสดีลุง ซื้อแบตใหม่หน่อย แบตเก่ามันเหมือนจะเสื่อมสภาพไปแล้ว แล้วก็เวลาถอดนี่ผมไม่แน่ใจว่าต้องถอดขั้วไหนก่อนวะ <laughs> ถอดไปเลย เดี๋ยวก็รู้ว่าหมุนหรือจ้า โอเคครับ แบตลูกเก่าก็ทิ้งไปนะครับผมแบตลูกใหม่มาใส่ โอเค มาแล้วก็น่าจะไขอันฝั่งนี้ก่อนนะ คิดว่า แล้วก็มาไขตรงนี้ เอาละฝากระโปรงมาครับ โอเค เดี๋ยวเราจะขับรถไปฟังเพลงไปนะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรชิล เอ้ยแต่ว่ามันมันต้องมีซีดีด้วยนี่ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจว่าซีดีมันไปหาตรงไหนหรือว่ามันเป็น mod หรือเปล่าที่ร้านมีขายไหมลุง ลุงลุงมีซีดีขายปะ เหมือนลุงจะมีแต่ของกินนะ มีไหมลุงมีซีดีขายไหม ไม่มีว่ะ มีแต่ตู้หยอดอะไรแบบยูตู้หยอดเพลงหรือเปล่า <laughs> เอ้ยไม่มีซีดีขายแต่มันมีเครื่องเล่นซีดีนะอ่าแต่ไม่รู้ว่าซีดีเอามาจากตรงไหนเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดิ โอเคเปิดเครื่องเสียง อ่า
On avannut uuden klinikan Ouluun.
มันมีแค่สองสถานีเอง เดี๋ยวเดี๋ยว ดังไปดังไป ดังไปฟังไม่รู้เรื่องอีกนะ โอเคไปขับรถกลับบ้านดีกว่า โอเคสตาร์ทเครื่อง โอเคโอ้โห แค่เสียงท่อก็ดังกลบเสียงเพลงหมดแล้วไปไปไป ซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย อ่า โอเคครับ ไปกลับบ้านดีกว่า ซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย เฮ้ยเฮ้ย ยังไปไม่ถึงไหนเลยอุ้ยตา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 ย ยังกลับไม่ถึงบ้านเลย แล้วเมื่อกี้ทำไมมันเลี้ยวไม่ได้วะไม่เข้าใจแล้วท่อหลุดด้วยอ่ะ <laughs> โอ้ยปวดหัว โอ้โหแล้วดูหน้ายุบเลย ดีนะมีกันชนหน้านะครับ คือแบบยุบแค่ตรงนี้นะ อันนี้คือไม่ได้จะคอนเทนต์นะ แต่มันเลี้ยว เลี้ยวไม่ได้ว่ะเมื่อกี้ เป็นอะไรก็ไม่รู้ พัง พังอีกแล้วรถผม อ่ะเดี๋ยวท่อมันจะ อ้าว <laughs> ถังน้ำมันก็หลุด โอ้โห อะไรวะเนี่ย งามไส้ ประเด็นคือเราขับแค่แป๊บเดียวก็มีปัญหาแล้วนะครับผม ผมนี่เป็นคนที่สรรหาจะคอนเทนต์เหลือเกินนะ เออ พังอีกแล้ว อ่า ดันเข้าไป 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 เดี๋ยวเรารถไปซ่อมกันนะครับ แล้วก็เอา เอา เอาไปใส่ถังน้ำมัน ถังน้ำมันหลุด อ่า ไอ้นี่ ไอ้ เอ้า อ่า อะไรวะเนี่ย อะไรวะ ดันรถแค่นี้ บัมเปอร์หลุด <laughs> กันชนหลุดตัวเอ้ย อ่ะ ดัน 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 รู้สึกว่าจะมี มีคอนเทนต์ทุกคลิปเลยว่ะทุกคน <laughs> มีหลายคนบอกให้ผมใส่เทอร์โบนะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราจะเริ่มตั้งแต่ เอ็น เอ ไปก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวเทอร์โบเลยผมใส่แน่นอนนะครับ แล้วฝากระโปรงผมหายไปไหนวะเนี่ย อ่ะ จากนั้นก็เอาของมานะครับ มันจะมีถังน้ำมันนี่แหละที่เป็นประเด็นนะครับผม ก็คือมันใส่ยากนะ มันขันน็อต หาน็อตยากนะครับ เราต้องใช้ลิฟต์แบบนี้แหละนะครับ เบอร์สิบเอ็ด มา มาเบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบเอ็ด มา มันต้องใช้ลิฟต์แบบนี้แหละ มันถึงจะมองเห็นนะครับผม นี่ตรงนี้สองอัน สามอัน อ๋อ แล้วก็ตรงนี้อีกสี่ตัว โอเคครับ ไม่น่าเชื่อว่าชนเบาๆ ถังน้ำมันจะหลุดเนาะ ดีนะที่เราสังเกตเห็นก่อนนะครับ ไม่งั้นก็จะมีปัญหาอีก รถสตาร์ทไม่ติด ต่อไปก็มาเอาท่อมาใส่ อ่า ท่อมาใส่นะครับผม เอาท่อมาใส่ครับ อ่า มาทำไมไม่ขึ้นเครื่องหมายถูกอ่ะ อ่า ขึ้นละ ขึ้นละ เบอร์อะไรเอ่ย เบอร์เจ็ดนะครับ เบอร์เจ็ด เอาเบอร์เจ็ดมา โอเค ขันน็อต เฮ้ยเดี๋ยว แล้วทำไมท่อ ท่อมันมาไม่ตรงกันนะ อะไรวะเนี่ย ท่อมันมาไม่สุดกันนะ ดูเห็นไหมตรงเนี้ย <laughs> อย่าบอกนะว่าท่อผมมันงออ่ะทุกคน ตอนชนท่อมันงอหรือเปล่าวะ เนี่ยดูดิ ท่อ ท่อมันไม่ประกบกันอะ อะไรวะเนี่ย สารพัดจะเจอเนาะทุกคน โอ้โห สุดยอดเลย เอาเอาติดอะไร ติดอะไร ต่อไป bumper หลังมานะครับผม bumper หลังมาใส่ เอาไม่ขึ้นเครื่องหมายถูกด้วย โอเค ใช้น็อตเบอร์อะไรเอ่ย เบอร์แปดนะครับ เอาน็อตเบอร์แปดมา โอเคครับ แล้วก็มาขันให้เรียบร้อย เอาละ แค่นี้รถก็พร้อมซิ่งแล้วทุกคน เหลือแต่แผ่นซีดีนี่แหละ ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนนะครับแผ่นซีดี ซ่อมเสร็จแล้วทุกคน แต่ว่าฝากระโปรงอยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> เอาลิฟต์ลงก่อน เอาเดินห่างไปอีกก็ไม่ได้อีก โอเค ซ่อมเสร็จแล้วครับ พร้อมซิ่ง พร้อมซิ่ง เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน อันนี้เราเรายังไม่ได้ใส่นี่ว่า Fender Spoiler อะไรเนี่ย มันใส่แล้วมันใส่ไม่ได้ ใส่ไงวะเนี่ย อ่า ใส่แล้ว ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องไขน็อตหรือเปล่าอ่ะทุกคน ผมกลับมาดูตรงที่ผมชนมันก็ไม่เห็นฝากระโปรงว่ะ แล้วฝากระโปรงผมหายไปไหนวะ ที่ร้านซ่อมก็ไม่มีนี่ โอ้อยู่นี่ <laughs> ฝากระโปรงอยู่นี่ โอ้โห แล้วไปอยู่ไหนข้างบนวะเนี่ยเอามามามาใส่ใส่ใส่เอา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 ฝากระโปรงบั๊กไปแล้วทุกคน ก็ว่าหายไปไหน มาอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ อ่ะแล้วใส่ไงล่ะเนี่ย ไม่ขึ้นเครื่องหมายถูกอีกแล้ว ใส่ยากกว่าฝากระโปรงนะจริงๆ โอเค เอาล่ะเรียบร้อย รถเราก็พร้อมซิ่งแล้วทุกคน <laughs> แต่ว่าผม ผมว่าไอ้ลายอันนี้มัน มันไม่ค่อยสวยวะไอ้ลายเสือเนี่ย ผมว่าเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ดีกว่า กลับมาที่ร้านค้านะครับผม มาซื้อไอ้นี้ใหม่ก่อน
No morjesta tiskiin ja tiskit koneeseen.
อ้าวดีลุง ผมขอซื้อ ที่หุ้ม ที่หุ้มเบาะหน่อย ซื้อที่หุ้มเบาะใหม่มานะครับผม แล้วก็เอามาใส่นะฮะ อ่า พวงมาลัยเราจะไม่หุ้ม เพราะว่าพวงมาลัยเราใส่ จี ที อ๋อ นี่ไง มันถอดได้ว่ะ แล้วก็เอาอันใหม่ใส่เข้าไป เมื่อกี้ขึ้นเครื่องหมายถูกแล้ว อ่า ผมว่าแบบนี้ดู ดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ก็เอาอันใหม่ใส่เข้าไป อ่า โอเค สวยกว่าเดิม สวยกว่าเดิม สวยกว่าเดิมหรือเปล่า <laughs> แล้วแต่คนชอบนะ เราก็เปลี่ยนลายบ้างอะไรบ้างนะครับผม มันจะได้ไม่จำเจนะฮะ นี่เป็นไง โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว โคตรซิ่งโคตรแซดนะครับผมขอ save ก่อนแล้วกันเอาล่ะทุกคนผมก็ได้ไปทำการเอาไฟล์ เอ็ม พี สาม ใส่แผ่น ซี ดี แล้วนะครับเนื่องจากว่า ซี ดี เนี่ยมันจะต้องเอาเพลงใส่เองก่อนนะมันถึงจะมีขึ้นมานะครับนี่ ซี ดี ของเรานะครับจะอยู่ที่ห้องนอนเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะหยิบไปนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่เซซึมะเรานะครับแล้วเราก็จะเอาเพลงของเรามาเปิดนะครับผมนี่เดี๋ยวเราจะเอาแผ่น ซี ดี ออกมานะครับ อ่าต้องเปิดแบบนี้ก่อนอ่าแล้วก็หยิบ ซี ดี ออกมานะฮะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะหยิบ ซี ดี ออกมาเราต้องไปเปิดสวิตช์ก่อนนะครับผม อ่าเปิดสวิตช์แบบนี้นะครับแล้วก็ เปิดเครื่องเสียง
On kyllä todennäköistä,
อ่าเปิดเครื่องเสียงนะฮะ แล้วก็เอาแผ่นซีดีมาครับ เอาแผ่นซีดีมาใส่นะครับผม นี่แบบนี้
Pohjalle.
โอเคใส่เข้าไป
Yöllä etelän ja lännen välistä tuulta alle neljä
อ้าว ทำไงวะ อ่าใส่แล้วใส่แล้วโอเคกำลัง playing track หนึ่ง track หนึ่ง อ้าวมาแล้วมาแล้ว อ่าเพลงมาเพลงมาเพลงมา เจ้าเจ้าเจ้า <laughs>
ช่างเถอะคนงามขอปล่อยตามตามวาสนา
โคตรดัง เยอะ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 
ที่ไม่มีปริญญา
อ่าเป็นไง
ขวัญตา
เพลงเราโคตรเจ๋ง
มองหน้าทำเมอ
ก็ถือว่าดังอยู่นะแต่ว่า
เลิกได้เลิก
พอเราห่างจากรถมามันก็จะค่อยๆเงียบลงนะฮะ
ก็เจอ
อ่าเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวทุกคนเจ๋งดีเจ๋งดี
ที่โช ไร้เงินเดินยังต้องน้องบอกว่าโส
อ่า อ่า เปลี่ยนเปลี่ยน track ได้ด้วยนะเปลี่ยน track ได้ด้วย
รอบนี้
เออเปลี่ยน track เปลี่ยน track
น้ำมันแพงนะฮะ
อ่า
แล้วไม่ใช่แก๊สโซฮอล์มาดีกว่าเฮ้ย
อ่าเจ๋งเปล่าเจ๋งเปล่า
เขาหมายถึงน้ำมันพืช
อ่าเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว
อ่า
ไปเดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกันดีกว่าทุกคน ขับไปเปิดเพลงไปนะครับ
โยโยโย
โอเคไป
พีเอลใช้แอมโยเซนเซนกับภารกิจแก้วโคราชครับผม
เพลงโคตรดังอ่ะ โอเค ไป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 
น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟนี้อะไรก็ต้องเริ่มมอยไกลเข้าไปอีกนิด
เบาเบาเบาเสียงหน่อยดิ อ่าเบาไฟหน่อยเออเบาเบาเสียงเพลงหน่อย ไป
ชิดแล้วก็ไปอีกหน่อย
โอเค
น้ำมันมีน้อยมืดหน่อยก็ทนเอานิด
ว้า <laughs>
น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนแล้วก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟดูอะไรมันก็มืดมิด
โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว ไป
สุขสุขน้อยมือมือมันคอยสะกิดสุขน้อยสุขนิดอย่าไปคิดอะไรเลยพวกเราเจ้านาเขา
อย่าไปอย่าไป โอ้เสียงโคตรดัง
หากใครบอกกอกันนะไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฟันมันเลยเพราะมันอยู่จะกิน
เอาไปไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย ไป เดี๋ยวเปลี่ยน track เปลี่ยน track อ่าเปลี่ยนเพลงได้ด้วยนะครับผม โคตรเฟี้ยวอะบอกเลย อ่าแค่เสียงรถก็ดังแล้วนะเสียงเพลงนี่ดังกว่าเดิมอีกเอาเปิดสุดเลย อ่าวู้ฮู้ ไปไปไปอย่าไป ซิ่งไปเปิดเพลงไปครับโอ้
โอ
โคต้รได้อารมณ์อ่ะ
น้องสาวจะน้องเป็นสาว บ้านอยู่ไกลลิบตา คิดถึงพี่จึงได้มา คิดถึงพี่จึงได้มา ก็รักน้องยาเดินมาแต่ไกลเอ้า โอ้ มะนาวจะเชื่อหรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร อกน้ำข้ามดงพงไพร น้ำข้ามดงพงไพร มาหาสาวไว้หวังจะได้พี่ว่าเอวมาไปพี่คนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นโอ้ยโอ้ยเนื้อเย็นไม่ได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนา พี่เมียทั้งที่ขอให้มีเอานะ โอ้ มะนาวจะไม่เถิดนาโอ้แม่นาลิกา
ไปทุกคนไปซิ่งกันดีกว่า ยาวไปครับยาวไป
เรือนหออยู่ครองการดา
วู้
หออยู่ครองการดา
ร้อยห้าสิบ
ขันหมากจะมาพี่ตายทุกคืน
โคตรแรงรถเรา แล้วเครื่องเสียงอย่างดังแล้ว ดังพอๆกับเสียงรถเลยนะครับ อ๋อเดี๋ยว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 ลงข้างทางลงข้างทาง เลี้ยวไม่ยอมไปเลี้ยวไม่ยอมไปอ๋อเดี๋ยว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 
หนึ่งสองสามไปพี่เป็นคนบ้านนอก หลอกใครก็ ไม่เป็นโทหรือเย็นจงได้เมตตา
ไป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  เฮ้ย
แม่แกสั่งนักหนา
เฮ้ย ชิบหายแล้วเดี๋ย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 ว
มีเมียทั้งทีขอให้เมตตานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบาเบาเพลงก่อนเบาเพลงก่อน <laughs> ซิ่งเกิน เดี๋ยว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 เอารถเอารถแอบข้างทาง อ่าสวัสดีครับคุณตำรวจ โอ้ยเรา เราซิ่งเกินอ่ะแล้วเราเปิดเพลงดังจนเราลืมไปว่ามันมีตำรวจอยู่ บนถนนนี่หว่า สวัสดีครับคุณตำรวจสวัสดีครับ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 ให้ผมเป่าแอลกอฮอล์ใช่ไหม
Kato, Kesselin perään Nassikka saanut muropaketista ajokortin.
โอ เคเป่าเป่าแอลกอฮอล์สักหน่อย อ่ะเป่าแอลกอฮอล์นิดนึงนะครับผมขึ้นไหมครับ ขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะ
No nyt taitaa tulla sen verta iso sakko, että taikot riittää.
เอา เอาเสียค่าอะไรก็ ไม่ผมผมไม่ได้ดื่มนะคุณตำรวจเอาผมไม่ได้ดื่มแล้วทำไม แอลกอฮอล์ขึ้นได้ไงอะ อ๋อ เขาบอกว่าเราขับรถเร็วเกินนะครับผมขับร้อยสามสิบนะครับที่ที่เนี่ยจำกัดความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับค่าปรับก็คือ หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด เอ็ม เค นะครับผม <laughs> ตกใจนึกว่านึกว่าเจอค่าปรับแอลกอฮอล์นะครับเออเราลืมเราลืมตัวเลยเว้ยว่าเราขับมาเร็วนะเอาจ่ายจ่ายจ่าย เออขอบคุณมากครับคุณตำรวจที่ที่ปรับผมเนี่ยโอเคโอเค โอเคก็ตามตามสภาพนะครับ <laughs> เรามาเร็วเกิน <laughs> เราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เราอยู่นี่นี่แล้วก็ต้องจำไว้นะครับว่าพอถึงพอถึงอ่าแถวๆบ้านยายปุ๊บก็เบาหน่อยละกันนะครับนู่นตำรวจเขาจับความเร็วอยู่นู่นนู่นนะฮะ คือเจอทางโค้งปุ๊บก็ก็จะเอ๋เลยนะฮะโหไปแล้วคุณตำรวจ
Mene vittuun.
ไปแล้ว <laughs> โอเค จ่ายค่าปรับไปนะครับ อ้าว ประตูเปิดไม่ได้ รถล็อกเหรอ รถเป็นไรอ่ะ อ้าว ประตู ประตูซ้ายเปิดไม่ได้ อ๋อ นี่ไงเปิดได้แล้ว สงสัยรถมีปัญหา โอเค ผมไปแล้วคุณตำรวจผมไปแล้ว
Painu helvettiin.
ไปแล้วไปแล้ว <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนั่งดีๆก่อน เอาละรัดเข็มขัดที่เรียบร้อยนะครับ ที่ถ้าไม่รัดเข็มขัดนี่คงโดน โดนอีกแน่เลยนะครับผม โอเค ไปเปิดเพลงไปต่อ อ่า
และต่อเนื่องสำหรับจังหวะสามชาติสำหรับไม่อยากพกเมียมาเลยจ้า
ไปฮะ
จ้า
ไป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  ไปซิ่งกันต่อครับผม แล้วก็ฟังเพลงเพลินๆมันๆไปด้วยนะครับ อ่า ไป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  วู้ ไม่รู้อะไรมันดังกว่ากันวะระหว่างเสียงท่อกับเสียงเครื่องเสียง <laughs> ดังมากอะทุกคน คือตอนใส่หูฟังเล่นเนี่ยมันดังมากนะครับ มันมันดังมากๆเลย แต่ไม่รู้ว่าเวลาเราไปเปิดในคลิปเนี่ยมันจะดังไหมเอาเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยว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  โอเคโอเคโอเค อ่าไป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  อ่ะซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย
จอนนี้แล้วเศรษฐี
No ei jaksa katsoa sun naamaa. Se on kyllä yksi kyllästyttävä. Painu helvettiin.
โอ้ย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 
คนดี
โอ้ย
มารักกับพี่นี้
มัวแต่ไปให้นิ้วกลางเขา เรียบร้อยเลยกู <laughs> ไม่ รถคว่ำ <laughs> โอ้ ชิ้นส่งชิ้นส่วนอะไรหลุดไปหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวดัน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  ดันโอ้ อะไรเนี่ยคว่ำกว่าเดิมอีก <laughs> เอา เดี๋ยว ดันแป๊บดันแป๊บ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน รถคว่ำรถคว่ำช่วยผมหน่อย ใครก็ได้ช่วยผมที รถผมคว่ำ โอ้ my god เดี๋ยวเราจะดันยังไงล่ะเนี่ย ขับมาดีๆทำไมมันเลี้ยวไม่ได้วะ รถคว่ำว่ะทุกคน อ่า ฮึบ ดันไป <laughs> ดันไป ยิงดันยิ่งแย่ว่ะ ตกข้างทางไปแล้วโอ้ยไอ้รถ เวร
Vitun mulkku.
<laughs> ไอ้รถเวรแกทำให้ฉันดูแย่นะ